เต้ยก็เพิ่งรู้จริงๆแล้วอ๋อพ่อไปรับมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วทำไมไม่เลี้ยงอ่ะ
งั้นที่พูดจริงๆเนี่ยไม่ได้ปกปิดแต่เรื่องจริง
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่คือ
คือว่าฝรั่งเขาอยาก
เขาขอเขาอยากได้
ของเขา เขาอยากได้
อ๋อฝรั่งเขาอยาก
อยาก
เขา
เขา
ได้
ได้ข
อยากได้
อยากได้
อไปเลี้ยงนะ
เขาอยากได้ไปเขาอยากได้คือพ่อคนที่เอาไปเลี้ยงเขาอยากได้
อ๋อแล้ว
เนี่ยหลังใหม่เพิ่งทำใหม่
พี่ย้ายมาตอนไหนอ่ะจากคลองเตยมาที่เนี่ย
คลองเตยอู่
โอ้เลย
สามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบกว่าปีอ๋อแล้วเรื่องราวการรับลูกบุญธรรมของพ่อแจ่มเนี่ยที่ไปรับพี่วิเชียรมาเนี่ยเกิดขึ้นที่คลองเตยหรือที่นี่
ใช่ ใช่
คลองเตยคลองเตย
คลองเตยครับ
คลองคลองเตยอ๋อ
ใช่
แล้วชื่อชื่อซ้ำกับน้องชายด้วยน้องชายก็ชื่อวิเชียรสมทีเหมือนกัน
คือแม่เขาไม่ไม่ไม่นั่นไงคือเขาไม่เป็นไม่รู้เรื่องอะไรเลยจะมาให้พ่อ
อ๋อ
ให้เป็นชื่อพ่อไอ้ลูกพ่อ
แม่เขาไม่รู้พ่อเขาไม่เออแม่เก่าเขาไม่รู้หนังสือเขาไม่รู้หนังสือ
แม่เก่าแม่แท้ๆเขา
ให้ให้พ่อ
แม่แท้เขาไม่รู้หนังสือ
ยกให้เป็นลูก
แม่แท้ๆเขาอยู่ที่ไหนอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะ
ไม่ทราบว่าหายจากศูนย์ติดต่อไม่ได้เลย
หรอ แล้วพ่อไปเอามาจากไหนอะครับ
ก็
เขา
ไป
คลองเตยแหละ
ก็อยู่บ้านอยู่ติดกัน
หรอ
บ้านเขาอยู่ติดกัน
อยู่ติดกันบ้านอยู่
อ๋อ
มันอยู่ใกล้กันใกล้ๆกันใช่ไหม
ติดกัน ติดกันเลย
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้